สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับโอมาโลมมิ่งเอาพูนิตมา เออ นี่ผมจะมาเวทป่าฝั่งตรงข้ามยับๆนะครับ ใน rank เอ่อ มี rank Plat กับ Diamond นะครับ ตอนนี้ โอเค เราจะออกเป็น ชิ้นป่านะครับ ออกทางอันซีซีไปเลย mage มันน่าจะออกมาช้านะครับ เดี๋ยวเรา ดูเชิงตรงนี้ก่อน mage อัพอัพ skill ดักมา โอ้ย อ้าวได้ ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล ได้ ได้อะได้อะได้อะดีได้ พุ่งติดตรงนี้อ่ะ ติดคีย์ด้วยเป็นไง โอมา ไปแล้วจ้า สองบัฟครับ คิดจะเวทป่าเหรอ อ๋ออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนี่ว่าไงตัวเนี้ย เฮ้ย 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 เออไม่ คืนบัฟไปซะแล้ว เออ ห้าวเกิด เจอแอนเน็ตจับไว้อย่างนานนะเมื่อกี้ มัน skill สองครับ ดึงผมกับนาคอสไปติดกันหนึบเลย ตอนนี้ซานิต้นเกมแบบ ไม่ได้อะไรเลยนะฟ้าฟ้าแดง คือมันเป็นตัวแบบ late game นะครับ แต่คือต้นเกมผมป่วนมันยับขนาดนี้มันก็เกิดช้าหน่อย
Always forward, never back.
An ally has been defeated.
เวทมันจังเลยครับ อ้าวชิบหายละ
My blood rage is over nine thousand!
ฟินิกกู เดี๋ยวมันจะแบบวับแดงแล้วทุกคน ไม่ทำเพื่อนกู ทำเพื่อนกูโอเค
Been defeated. An enemy has been defeated.
นี่ฟ้ามันน่าจะใกล้จะฟ้ามันน่าใกล้จะเกิดแล้วนะครับ โอ้โหโอ้เกือบตายแล้ว
You have defeated an enemy.
Into the fray! My blood rage is over nine thousand!
เฮ้ยเป็นอีกได้สวยสวยสวย <laughs> ไม่ได้แตะฟ้าเลย หาเกิน อ้าวอันติเฉย อันติเฉย
An enemy has been defeated.
ตาย <laughs> แห้ง เป็นสานิทที่แบบตังมีพันเจ็ดนะครับ ไวโอตังเยอะกว่าคิดเอาอะ
My three loves are ale, battle, and
Double kill. An enemy has been defeated.
สวยทุกคน นี่ผมมาเคลียร์คลิปเลนให้นะ
An enemy has been defeated.
โอ้โอ้เอาบัฟแดงมาแล้ว ไปบัฟแดงยังไม่เกิดนี่มา
My three loves are ale, battle,
Your team has destroyed a tower.
อย่าให้อย่าอย่าให้ทาร่ากลับบ้าน อย่าให้ทาร่าได้กลับไปกันป้อม อย่าให้ทาร่าได้กลับไปกันป้อม โอเค
Your team has destroyed a tower.
My blood rage is over nine thousand! Away, away!
ตาย ตอนนี้ทีมมันนี่ไม่เป็นอันเล่น ทีมเขานี่ไม่เป็นอันเล่นแล้วนะฮะ คือแบบ เจอ skill play ชั้นสูง รับทุกอย่างมาเอง พี่รับทุกอย่างมาเองน้อง เฮ้ยมันได้ฟ้าแล้ว มันจะฆ่าฟินิกซ์เรา
My three loves are ale
อ้า
and kittens! K O! Up and up! My blood rage is over nine thousand!
An enemy has been defeated.
Crush you!
An ally has been defeated. Retreat! An ally has been defeated.
ว้ายโดนดันขวาว้ายโดนดันขวา
Crush you!
Your team has destroyed a tower.
หาเกิน เฮ้ยเราก็โดนนี่หว่า
Fuel my fury!
Bloodbath!
Up and up!
โอ้โหตายสองไม่ดีแล้ว คือตัวมัน late game มากๆนะแต่มันเก่งนะอันนี้คือเราโดนเราป่วนเฉยๆไม่ได้แปลว่ามันไม่เก่ง
Your team has destroyed a tower. Retreat! Your team has destroyed a tower.
ตัวมัน late game เก่งมากนะครับเราต้อง เอ่อ ยังไงดีล่ะ
Ultimate!
เอานี้แล้วกัน
Shut down!
shutdown ไม่ฟินิกซ์เรา shutdown
Retreat! My blood rage is over nine thousand!
Enemy onslaught.
มาดิ มาดิ ก็มาดิครับ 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 อุ้ยอุ้ยเยอะไปเอ้ย เยอะไป อ้า
Your tower has been destroyed.
อันนี้ไม่ดีแล้ว อันนี้คือไม่ดีแล้ว
Enemy triple kill.
ชานี้มันจนนะ แต่มันยังแรงนะ มันมีความแรงของมันอยู่
Your tower has been destroyed.
The gods of battle smile upon me! My three loves are ale, battle, and kittens!
เฮ้ย โอ้นี่เสือปลาจระเข้
An enemy has been defeated.
อุ้ยโอ้ยโอแรงเกิน โอ้ยโอแรงมาก
Crush you! K O!
ตายไปดิ ตายไปดิ อุ้ย
Ally has been defeated.
ข้างบนทาร่าฆ่าฟินิกซ์อะ
An enemy has been defeated.
My blood rage is over nine thousand!
An enemy has been defeated.
อ้าว เข้ามาอย่างนี้ เข้ามาอย่างนี้ยังไงนี่
You have defeated an enemy.
อีกตัวไหม อีกตัวไหม เกี่ยวไว้ เรียบร้อยล่วง
Enemy has been defeated.
Double kill. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย อะไรขึ้น โอ้จบ อย่างไวอะครับน้องๆ ฮัลโหล โอมาพูนิตนะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับ แต่ต้องเล่นด้วยความชำนาญนะ อันนี้ขนาดผมเล่นไม่ชำนาญก็มีตะกุกตะกักนะครับ ก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ไม่ต้องแปลกใจทำไมเสื้อตัวเดิมนะครับ เพราะว่าวันนี้ทำหลายคลิปมากๆครับทำแบบหลายคลิปทำไว้หลายคลิปเลยครับ เดี๋ยวเอาไว้ลงแบบแต่ละวันแต่ละวันนะ เดี๋ยวมากระจายกันกระจายกันไปนะครับ ไม่ต้องแปลกใจทำไมใส่เสื้อตัวเดิมนะ ไม่ใช่ว่ายังไม่อาบน้ำมาใส่ทำวันเดียวกันนะครับคลิปว่า โอเคครับก็สวัสดีครับ